ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ช่อง EROSchanel กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคนะครับวันนี้นะครับผมจะมาลองเล่นดัตน่าจะเป็น 2023 นะครับผมดัตไข่มุกนะครับดัตธาตุมืดนะครับผมมาดูกันว่า 2024 เนี่ยดัตเขาจะยังสามารถเล่นได้หรือเปล่านะครับผมก่อนอื่นนะครับฟังนิดนิดนึงนะครับผมคือสำหรับใครนะครับที่รอคลิปของผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ลงต่อเนื่องหรือว่าคลิปที่ เป็นเกมอื่นนอกจาก 7 บาปนะครับผมตอนนี้ผมกำลังวางแผนตารางงานของตัวเองอยู่นะครับเพราะว่าผมเลิกงานมาบางทีก็อาจจะ5 ทุ่มหรืออาจจะทุ่ม2 ทุ่มหรืออาจจะแบบดึกเลยอะไรเงี้ยนะครับก็คือแบบไม่ค่อยมีเวลานะครับผมแต่ผมจะพยายาม ลงคลิปไว้ก่อนแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมผมจะมาเล่นดัตไข่มุกนะครับถ้าผมจะไม่ผิดดัตตัวนี้น่าจะเป็น 2023 นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูเอกลักษณ์ของเขาก่อนนะครับเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับมอบวังวนแห่งนรกนะครับแก่ตนเอง 3 อันนะครับและหลังจากตนเองใช้ skill นะครับหรืออัศวินพวกพ้องได้รับ damage จากการใช้ skill ของศัตรูใน turn ศัตรูนะครับจะถอนวังวนแห่งนรก 1 อันนะครับผมและเมื่อถอนครบทั้งหมดจะมอบพลังเวทที่แท้จริงนะครับแก่ตนเองโดยพลังเวทที่แท้จริงนะครับจะถอนหลังจากตนเองใช้ skill และมอบวังวนแห่งนรกนะครับ3อันนะครับแก่ตนเองอีกครั้งนะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อจบ turn ของศัตรูนะครับจะมอบเอฟเฟกต์ลดเกจท่าไม้ตาย1จุดนะครับแก่ศัตรูที่ไม่ใช้ skill นะครับใน turn ศัตรูนะครับเป็นเวลา2 turn และก็เพิ่ม damage ที่ตนเองสร้าง 40% นะครับเมื่อโจมตีศัตรูที่ตั้งท่านะครับหรือติดเอฟเฟกต์ debuff นะครับผมวังวนแห่งนรกนะครับผม damage ที่ได้รับของอัศวินพวกพ้องเผ่าเทพอสูรนะครับลบ 20% นะครับผมแล้วก็พลังเวทที่แท้จริงก็คือถอนเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดที่ติดตนเองนะครับแล้วก็เพิ่มความสามารถด้านโจมตีบวกอีก 50% นะครับผม skill แรกนะครับผมสร้าง damage 200% นะครับของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายนะครับบ้าคลั่งก็คือสร้าง damage เพิ่มเติม 1% ต่อพลังชีวิตที่เหลือของศัตรู 1% นะครับทุกฮิตเพิ่มอัตราเจาะเกราะ2เท่านะครับผมแล้วก็ skill ที่2นะครับสร้าง damage 120% นะครับของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับฟาดฟันก็คือ สร้าง damage เพิ่มเท่ากับครึ่งหนึ่งของอัตราเจาะเกราะของตนเองนะครับผม ส่วน ulti นะครับตอนนี้ก็ ulti max ไปแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากที่เปิดตู้หลายๆตู้ก็เกลือมานะครับก็ได้ดัตมาจน ulti ตันนะครับ ก็คือสร้าง damage 750% นะครับของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ ระเบิดพลังเวทนะครับผม ก็คือไม่สนต้านทาน cri แล้วก็ 60% นะครับแล้วก็ป้องกัน cri 120% นะครับผมแล้วก็มอบเอฟเฟกต์ควบคุม damage ที่ได้รับแก่ตนเองนะครับเป็นเวลา2 turn เนาะปริมาณ damage ที่ได้รับจากการใช้ skill ของศัตรูจะไม่เกิน 40% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับผม ก็ชุด flare ผมไม่มีนะครับดัตตัวนี้เนาะก็คือไม่ครบนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมจะยังสามารถเล่นได้ไหมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมโอเคครับก็มาอยู่กันตาแรกนะครับผมมาดูกันว่า ดัตไข่มุกตัวนี้นะครับกับ เอสทารอซ่าตัวใหม่นะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผม ขั้นแรกผมจะตีไปอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วเอสทารอซ่านะครับผม เราไม่สามารถตี damage ได้ผมจะ เล็งเป้าไปที่ ดัตเขาแล้วกันนะครับ damage ไม่รู้ว่าผมตีได้หรือเปล่านะผมตีดัตดีกว่านะครับผม น่าจะเป็นตัวปัญหามากที่สุดแล้วนะครับ โอเค แรงอยู่นะครับผมมาดูกันครับว่าดัตจะสามารถตีได้หรือเปล่า โอเคตีได้แต่ไม่สุดนะครับผม มาดูกันครับว่าหลังจากที่ได้รับ damage จะเป็นยังไงนะครับผม โอเคเขาตีดัตผมมานะครับ นี่นะครับเขาจะปลดลงเรื่อยๆนะครับผมนี่เห็นไหม debuff นะครับ ปลดพลังเวทที่แท้จริงแล้วนะครับอย่าเพิ่งตาย โอเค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  มาดูกันนะครับผมจะใช้ damage ก่อนนะครับแล้วก็เอทรอซ่าเหมือนเดิมแล้วก็ดัตตีหมู่ไปนะครับ ตีไปครับผม โอเค 360,000นะครับ โอเคดัตเขาตายนะครับผม มาดูดัตเรานะครับจะเป็นยังไง โอเค 590,000ก็แรงอยู่นะครับ เขาก็จะ มอบวังวนแห่งนรกกลับมาอีก3อันนะครับผม ถ้าเราใช้ skill หรือว่าโดนโจมตีก็มันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆโอเคเขาเปลี่ยนเป้านะครับ เขาไม่ตีดัดผม ผมจะ เล็ง ไปที่ ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้แล้วก็ดัดนะครับมาดูกัน โอเคน่าจะตายก่อนแล้วมั้งเนี่ย เอาไม่ตายนะครับผม <laughs> เหลือไว้ทำไมเนี่ยใช้ดัดปิดเลยนะครับผม โอเคครับผมก็ถือว่ายังเล่นได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตาที่2นะครับผมโอเคครับก่อนที่จะเริ่มตาที่2นะครับผมคือหลายคนถามผมมาครับว่าเฮ้ยพี่ ตัวเนี้ยคิวแซกกับอาจารย์ดัตนะครับจันโดล่านะครับตัวใหม่เนาะ ใส่ตัวไหนคุ้มกว่านะครับเดี๋ยวผมพามาดูก่อนนะครับผม นี่นะครับคือคิวแซกตัวนี้นะครับเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยที่ผมชอบก็คือเขามีผลกับศัตรูนะครับผม ลดอัตราคริ 20% นะครับแล้วก็ damage cri 30% ของศัตรูทั้งหมดนะครับที่เข้าร่วมต่อสู้เนาะและเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของอัศวินพวกพ้องเผ่าเทพอสูร 4% นะครับต่ออัศวินพวกพ้องเผ่าเทพอสูรที่เข้าร่วมต่อสู้1คนนะครับผมส่วน จันโดล่าตัวนั้นนะครับนี่ครับผม เอกลักษณ์ครับผม หากอัศวินพวกพ้องรวมถึงช่องซับนะครับทั้งหมดเป็นเผ่าเทพอสูรนะครับจะลด damage ที่อัศวินพวกพ้องเผ่าเทพอสูรได้รับ 30% แล้วก็เพิ่มความสามารถด้านโจมตี 15% อันนี้คือมากกว่านะครับแต่เขาไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ แต่ทางฝั่งของคิวแซกอ่ะถ้าเกิดว่ามีกี่คนเขาจะบวกเพิ่มตามจำนวนเผ่าเทพอสูรนะครับผมอีกทั้งนะครับหากตัวเองตั้งท่าจะเพิ่มต้านทานคริแล้วก็ป้องกันครินะครับของอัศวินพวกพ้องเผ่าเทพอสูรอีก 30% ก็คืออันเนี้ยเขาจะเล่นแค่กับเรานะครับแค่กับทีมเรานะครับเขาจะไม่ได้ไปลด damage หรือว่าอัตราคริหรือว่าป้องกันคริของศัตรูนะครับผมก็เลยชอบ คิวแซกมากกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตาที่2เลยครับเพื่อนๆโอเคครับก็มาอยู่กันตาที่2ใครเปิดก่อนโอเคผมเปิดก่อนอยู่ครับผม เดี๋ยวเหมือนเดิมเลยครับแต่ ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะลองตีหมู่ดัดไปนะครับ อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ ตีหมู่ดัดนะครับ มาดูกันว่าจะเก็บได้สักตัวไหม โอเค ยังไงครับ ก็แรงอยู่นิดหน่อยนะครับผมแต่ไม่มากนะครับโอเค มาดูกันว่าเขาตีเรามาเราจะตายเลยไหม โอเค อย่างก่อนครับผม อุ๊ย เขาตีดัดครับผม ปลดพลังเวทที่แท้จริงแล้วนะครับผม อย่าเพิ่งตาย โอเค อันนี้ก็โดนลดเกรดนะครับเพราะว่าดัตเขาไม่ได้ใช้ skill เนาะ ผมจะ อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ตีดัตไปนะครับแล้วก็ ผมอยากได้ ulti มากเลยอะ เอาใหม่ ผมขยับดัตครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ตีเดี่ยวดัตไปนะครับแล้วก็ตีหมู่ไป ไม่รู้ว่าจะได้ ulti หรือเปล่านะ โอ้โหไม่ตายครับผมไม่เป็นไร เรามี โอเค เลือดกลับมาเต็มนะครับผมแต่เราได้อันติแล้วนะครับ ข้างหลังเขาเป็นคิวแซกเหมือนกันนะครับผม อย่าตีดัดผม โอเค เฮ้ยติดเอ้ยแต่ถึกอยู่นะถึกอยู่นะครับผม เปิดพลังเวทที่แท้จริงแล้วครับ อย่าเพิ่งตาย โอ้แต่ถึกมากเลยครับเพื่อนๆนี่ขนาดผมยังไม่มีชุดแฟนนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะ ใส่เอทรอซ่าไปก่อนนะครับแล้วก็อันติดัตไปเลยนะครับแล้วก็ อ่ะ มาดูกัน โอเคผมจะสามารถเก็บได้ไหม มาครับ โอ้โห6 ล้านครับเพื่อนๆ โคตรสุด ผมไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ครับเพื่อนๆก็ยังเล่นได้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตาต่อไปเลยครับเพื่อนๆโอเคครับก็มาอยู่กันตาสุดท้ายครับเราเจอ ทีมมนุษย์นะครับผม โอเค มาดูกันว่าเราจะไหวกับเอสคานอร์หรือเปล่านะครับผมอ่ะ เหมือนเดิมครับผมจะผมลองแปะดัตไปก่อนนะครับแล้วก็เอทลอซ่านะครับ โอเคแต่เขามีฮิวขึ้นมานะเห็นไหม โอเค 300,000 ได้อยู่ครับผม มาดูกันว่าเราจะไหวกับเอสคานอร์หรือเปล่าครับผม โอเคการ์ดดัตไม่ค่อยขึ้นนะ โอเคเขาตัดฮิวเรามาก่อนนะครับผม อุ๊ยแรงจังเลยอะ เราปลดพลังเวทที่แท้จริงแล้วนะครับผมนี่ โอเค เดี๋ยว turn นี้ผมจะเก็บเอสคานอร์ไปก่อนเลยนะครับผม ผมจะอย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับเอทอลซ่า โคตรแรงครับผม ไม่ตาย สวยละผมไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นะครับผม โอเค เขาต้องตัดฮิวเรามาเนี่ยนะผมเล่นผิดอ่ะผมต้อง mark ตัวนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ mark ตัวเลย โอเคเขาเพิ่มพลังป้องกันขึ้นมานะครับผม แล้วก็ตัดฮิว นี่ครับปัญหาของเราอยู่ตรงนี้ครับผม โอเคเขาเก็บดัตเราไปก่อนนะ โอเค <laughs> แต่การดัดผมไม่ขึ้นเลยนะครับผม มา ผมต้อง เก็บเขาให้ได้นะครับ ผมจะยังไงดี อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ ตีเอทาร่าไปรอบหนึ่งครับ โอเค ได้อยู่ ดิเมเอท ไม่ตาย ต้องตายนะ โอเค ตายอยู่ครับผม หมดปัญหาแล้วนะครับผม ก็เหลือแค่2ตัวนี้นะครับ อย่าบอกนะว่า เกือบ เขาต้องเลือกค่าครับผม โอ้โห2ครั้ง โอเค เอทารอซ่าเรายังอยู่ครับ ผมต้องเก็บให้ได้นะครับ โอ้โอเค การ์ดสวยครับผม อันติไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่างนี้ครับ จังหวะนี้ยังไง เอทารอซ่าเก็บได้ไหม 300,000 ผมว่าไม่น่าได้ เลือดเขากลับมาเต็มครับ ผมน่าจะเก็บ เอลิซาเบธไปนะครับผม ขอให้ตายครับขั้น2ครับผม ยังไงครับ โอเคครับผมชนะครับ โอ้เป็นการเล่นที่แบบยาวนานมากครับผม โอเคครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับดัต2023 นะครับหรือว่าดัตไข่มุกของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งใครที่ไม่มีดัต2024 นะครับหรือว่าดัต4แขนนั้นนะครับก็คือสามารถเอาดัตตัวนี้มาเล่นลองดูได้นะครับเพราะว่า1ก็คือถึกอยู่นะครับเพราะว่า ผมไม่มีชุดไฟเลยนะครับก็ยัง ถึกแล้วก็แรงด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ